อันนี้นะคะจะเป็นวิธีการ add กล้องนะคะของแอปพลิเคชัน Yoosee แอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ เวลาเรา add กล้องนะคะ ให้เข้าไปที่ Wi-Fi ก็คือตั้งค่า สังเกตที่ Wi-Fi นะคะ ถ้า Wi-Fi ที่บ้านมี 2 ชื่อนะคะ ชื่อเหมือนกันแต่ว่ามีเป็น 2G กับ 5G แบบนี้ ให้เราเชื่อมต่อโทรศัพท์เป็น 2G ก่อนนะคะ ในการ add กล้อง พอเราเชื่อมต่อโทรศัพท์เป็น 2G เสร็จแล้วปุ๊บให้เข้ามาที่แอปพลิเคชันนะคะ Yoosee ตัวเครื่องจะหมุนแล้วมีเสียงตุ๊ดๆนะคะ เนี่ยค่ะ มาถึงปุ๊บ เอาใหม่ กดบวก เขาจะให้เราสแกน QR code นะคะ เรามาสแกน QR code ใต้ตูดตรงนี้ พอสแกนเสร็จแล้วนะคะ ให้กดตัววงกลมตัวเล็กๆตรงนี้นะคะ แล้วก็กดขั้นตอนต่อไป มันจะขึ้นชื่อ Wi-Fi ของที่บ้านนะคะ ให้เราใส่ password Wi-Fi ที่บ้านเข้าไปนะคะ แล้วกดขั้นตอนต่อไปค่ะ มันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะคะ ให้เรากดตรงแถบสีน้ำเงินตัวนี้นะ ให้ไปที่เชื่อมต่อ เขาจะให้เราเชื่อมต่อของ Wi-Fi กล้องนะคะ กดผมรู้ว่า ให้หาคำว่า GWAP แล้วก็ตามด้วยตัวเลขเห็นไหมคะ จะเป็นแบบนี้ GWAP แล้วก็ตามด้วยตัวเลข เห็นไหม เรากดเข้าไปเลย เนี่ยค่ะ ถ้ามันเด้งหน้าแอปพลิเคชันมาแบบนี้ให้เรากดเข้าไปเลยนะคะ ตอนนี้เราก็แค่รออย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรนะคะ รอให้มันเชื่อมต่อแล้วก็ connect เองค่ะ โดยอัตโนมัติ
กำลังเชื่อมต่อ รอสักครู่ค่ะ
ตัวกล้องก็จะพูดนะคะ
อุปกรณ์ออนไลน์แล้ว
นะคะจนมาถึงขั้นตอนตัวนี้นะคะ ให้เราตั้งชื่อกล้องนะคะ จะพิมพ์เข้าไปเองก็ได้นะ หรือว่าจะพิมพ์ตามตัวนี้ก็ได้ กดขึ้นมาเลยก็ได้ อันนี้สมมุติไปก่อนนะคะ แล้วก็กดแน่นอน อันนี้กดปิดเลย เนี่ยค่ะ อันนี้คือวิธีการ add กล้องนะคะ ของตัวกล้อง Yoosee แล้วถ้าสมมุติอีกเครื่องนึงอยากจะให้เขาดูด้วยนะคะ ให้เขาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมานะคะ แล้วก็ลงทะเบียนการใช้งาน พอลงทะเบียนการใช้งานเสร็จเครื่องหลักนะคะ ให้เข้ามาที่จุดจุดไข่ปลา3จุด ให้เข้ามาคำว่าแชร์ เลือกสัญลักษณ์ที่เป็น QR code นะคะ เป็น QR รหัสที่ใช้ร่วมกัน กดคำว่าแน่นอนค่ะ มันจะขึ้น QR code แบบนี้มาให้นะคะ อีกเครื่องหนึ่งกดบวกแล้วก็มาสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยค่ะ อันนี้คือวิธีการแชร์ค่ะ เรียบร้อยค่ะ